อิลมุลกาลามมีกี่ประเภทอ๋อแล้ว พี่น้องครับอิลมุลกาลามมีกี่ประเภท พี่น้องฟังนะครับ อิลมุลกาลาม ถ้าเรา ไม่เข้าใจ หรือเราเรียนยังไม่ชัดเราอาจจะเหมารวม แต่ถ้าเราเรียนเข้าใจเรียนชัดเราแยกได้ชัดเจน ถ้าอิลมุลกาลาม มาจากปาลาซาปอ อิลมุลกาลามนั้น อิหม่ามชาฟีอีให้เขียน เพราะอิลมุลกาลามนั้นการโรด ยังไงล่ะ ใช้กันตะ ในสภาพที่ คนใช้ตังกะนั้นหุกกลมอาการไม่เข้าใจ พูดไปพูดมา โลกนี้ก็เด่ม พูดไปพูดมาวิญญาณก็ก็เด่ม อ่ะกาลามนี้อิลมุลกาลามนี้ใช้ไม่ได้ อิลมุลกาลามนี้ มาจากปาลาซาปอ ไอ้นี้ฮารามใช้ แต่ถ้าอิลมุลกาลามที่เป็นชื่อเดียวกับอิลมุตเตาฮีด อิลมุลกาลามนี้วาญิบต้องเรียน แค่เขาเรียกอิลมุลกาลาม ทั้งที่อาศัยเดิมอิลมูอุโซลุดดีน หรืออิลมุตเตาฮีด แต่เขาเรียกอีกชื่ออิลมุลกาลามด้วยสาเหตุในซิฟาตยี่สิบที่เกิดฟิตนะห์ในอดีตคือซิฟาตกาลาม และยากที่สุดในใน ซิฟาตยี่สิบในการเรียนรู้ ก็ซิฟาตกาลาม เขาก็เลยเรียกว่าอิลมุลกาลามอิลมุลกาลามที่มีความหมายเดียวกันกับอิลมูอุโซลุดีนและมีความหมายเดียวกับอิลมุตตะฮีดอิลมุลกาลามนี้วาญิบต้องเรียน ถ้าไม่เรียนแล้วก็ ไม่รู้ศาสนาเคว้งคว้าง จะยึดอัลลอฮ์เคว้งคว้าง ตัวอย่างเราเห็นใช่ไหมล่ะ พอเราแบบเหมารวมพอกาลามเราผลักเลยเราไม่แยกแยะ เราเลยเสียหายเพราะเราไม่แยกแยะ อ่า ทางที่อุลามะเขาแยกให้เรา แต่เมื่อเราอคติกับอุลามะเราหลงตัวเองน้อยๆเราไม่ฟังอุลามะทีนี้เราพลอยเดือดร้อน ฉะนั้นเมื่ออุลามะระบุชัดเจนแล้วว่า วะยะญิบุอะลากุลลิมุกัลลฟินชะรอันอันยะริฟะมายะญิบุลิเมาลานะจัลละวะอัซซะอิชรูนะซิฟะตัน ตามนั้นเลยครับพี่น้อง อ่า ตามนั้นเลยครับ และแต่ละสิฟัตแต่ละสิฟัตต่างก็ถูกงัดออกมาจากอัลกุรอานทั้งสิ้น และคนที่ เข้าใจมีมะริฟัตเข้าใจสิฟัตยี่สิบเข้าใจฮุกกลมอากาศ ทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่ ทั่วหมู่บ้าน ทั่วอำเภอไม่ใช่นะทั่วโลกอาเกดะห์เดียวกัน อัลลอฮุเมาจูดุนบิลามะกานีนั่นคืออาเกดะห์นักอุซูลุดีนอาเกดะห์นักเตาฮีด อ่า เข้าใจนะครับ ถามว่าทำไมถึงอาเกดะห์เหมือนกันหมด เพราะเข้าใจเหมือนกันหมดทั่วโลก มาการฮาดิซุนอัลลอฮ์กอดีมุน ชัดหรือยังทีนี้ อัลลอฮ์ทรงเดิม สถานที่คือของใหม่นะครับ เมื่อเป็นของใหม่อย่าไปให้กับตุฮันอย่าอย่าอย่ามาการถนะไม่เอาไม่เอา อ่าอย่ามาการถนะครับ ผมยืนยันอย่างนี้ตลอดนะครับ ต่ออัลลอฮ์สอบสวนผลวันวันอาคิเราะห์ผมก็จะตอบอย่างนี้แหละ ถ้าพระเจ้าของผม ย่อมไม่มีที่ เพราะพระเจ้าของผมสมบูรณ์ก่อนจะมีที่และที่เป็นของใหม่พระเจ้าของผมทรงเดิม ผมจะยืนหยัดอย่างนี้นะ อ่า นี่คือความจริงนะครับ เพราะถ้ามีที่สิ่งนั้นคือมัคลุกของพระองค์ไม่ใช่พระองค์ เข้าใจหรือยังทีนี้ พี่น้องครับ วิงวอนดูอากับอัลลอฮ์เถอะครับ มะริฟัตสำคัญมากอีมานของเรานี้ล้ำค่าที่สุด ถ้ามะริฟัตยังไม่มีตุงิตุงาเปล่าประโยชน์ มะริฟัตยังไม่มียกมือแงนขึ้นฟ้า ก็เปล่าประโยชน์ ข้อกับใครอะ ขอกับคนไม่รู้จักจะได้เหรอ อ่า เราขอพระผู้เป็นเจ้า คนที่เรารู้จักพระองค์เป็นอย่างดี ถ้ามีที่ไม่ใช่พระองค์ของเรา ถ้ามีทิศก็ไม่ใช่พระเจ้าของเรา พระเจ้าของเรานั้นมีก่อนที่มีก่อนทิศ เราจะไม่ยึดสิ่งใดก็ตามถ้ามีคุณสมบัติบารูอยู่ที่สิ่งนั้นเราจะไม่ยึดเด็ดขาดว่าสิ่งนั้นคือพระเจ้า เข้าใจนะครับ ผมย้ำตลอด ผมย้ำไม่ใช่ผมดื้อนะ ผมย้ำ ผมยืนยันด้วยวิชาการยืนยันด้วยหลักฐานอัลกุรอานหะดีษและดาลีลุลกอตอีฟิลอักลี อ่าไม่ใช่พูดแบบตัวเองก็ไม่เข้าใจพูดตามที่เขาพูดอืมไม่ไม่ ต่อสมมุติโต๊ะครูผมโผล่มาจากกูโบ อ่ามาบอกว่ายึดตาอัลลอฮ์อยู่บนก้อนเมฆ ผมจะตอบโต๊ะครูตามโต๊ะ ไปตามโต๊ะครูเถอะผมเป็นลูกศิษย์ผมขอเดินตามตามภาษาผม ถามว่าทำไมครับ เพราะเราเมื่อมะริฟัตแล้ว ใครจะมาพูดออกนอกมะริฟัตเราไม่ตามเด็ดขาด เข้าใจนะครับ อ่า การเรียนรู้รู้จักอัลลอฮ์นี้สำคัญนะครับ ไม่เช่นนั้นจะไม่ถูกวางลำดับ number one the first time อ่า ถือว่าเป็นวิชาแรก ลำดับแรกๆลำดับต้นๆของความรู้ คือต้องรู้จักพระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่ สร้างสรรค์ทุกอย่างอย่างสวยงามอย่างลงตัว ผู้ที่ทรงให้กับเรา ให้กับให้ ไม่เคยเอากลับ ไม่เคยคิดราคา บางสิ่งอัลลอฮ์เอากลับอันนั้นภาพเอากลับ นั่นคือบททดสอบ ไม่ใช่อัลลอฮ์เอากลับเพื่อมาใช้งาน อัลลอฮ์ทรงสมบูรณ์ก่อนนั้น แต่ถ้ามนุษย์เนี่ยกูให้รถเครื่องมึงแล้วกูเอากลับจะใช้งานต่อ ให้รถยนต์ช้าแล้วเอากลับใช้งานต่อ อ่ารถเรายางรั่วเอายืมเอารถมึงต่อแล้วสักสองสามวันแล้ว แต่นี่อัลลอฮ์เอาไม่ใช่เอาเอามาใช้งานไม่ใช่ ลดสิ่งที่พระองค์ให้ เพื่อเป็นบททดสอบ เท่านั้นเอง <laughs> อ่า เอาออกให้เอาเนี่ยแค่นิดเดียวหรอกอ่าที่พระองค์เอากลับแบบบททดสอบเอานิดเดียวที่ไม่เอานี่ยังอีกเยอะ ฉะนั้น อาวาลุดีนมะริฟะตุลลอฮ์สัจจริงเสมอซอดะกัลลอฮ์อะซอดะซอดะกอรอซูลุลลอฮ์ อ่า ลาตะซิฮุลอิบาดะฮ์อิลลาบิมะริฟะติลมะบูด ก็เป็นสัจจริงสัจธรรม ลาตะซิฮุลอิบาดะห์อิลลาบะดะมะ บะดะมะริฟะติลมะบูด ต่างก็ซอฮีฮ์ทั้งสิ้น จากสาเหตุนั้นแหละ สายอะห์ลิสซุนนะห์ทั่วโลกแม้รอซูลุลลอฮ์เองก่อนจะมีบทบัญญัติปฏิบัตินู่นนี่นั่น ก็ไม่พ้นสอนอาเกดะห์ก่อน ถึงสิบเอ็ดปี ฉะนั้นสิ่งที่ท่านถามว่าอิลมุลกะลามมีกี่ประเภทมีสองนะครับกะลามการดที่มาจากปาลาซาปออันนั้นใช้ไม่ได้ แต่ถ้าอิลมุลกะลามมาจากอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนื้อหาเดียวกันกับอิลมุอุซูลเนื้อเดียวกันกับอิลมุตะฮีด อิลมุลกะลามนี่วาญิบต้องเรียน ไม่เรียนไม่พ้นภาคฟัรดุอีนไม่เรียนอาแกดะห์สเปะสปะ พี่น้องก็ลองสังเกตแลสิ พี่น้องเราบางคนเล่นตัดไม่ได้เพราะอิลมุลกะลามนี้อิหม่ามชาฟีอีให้เขียน <laughs> เล่นแบบเหมารวมผลสุดท้าย ก็ไม่รู้เพราะไม่เรียน เมื่อไม่รู้อาแกดะห์ของเราต้องมีนะทีนี้อาแกดะห์สเปะสปะทีนั้น อัลลอฮ์บนก้อนก้อนเมฆก็มีอ่า ใครล่ะพูดก็คนไม่เรียนอิลมุลกะลามเนี่ยที่ที่เหมาอิลมุลกะลามนี่แหละ เพราะกะลามเนี่ยไม่เอาเลย <laughs> นายอินดูนะเหมือนกับที่เหมาบิดอะห์นั่นแหละพอบิดอะห์ดอลลาร์หมดเลยอ่า คือยากเกินไป ลองเรียนให้มากสักนิดนี่ เรียนนี่เรียนชนิดที่ว่าเชิงประจักษ์นี่ อ่า เจอคุยท่ามต่อหน้าคนรู้จริงหัวเข่าชนหัวเข่าดู ทีนี้เราจะกระจ่าง จะถึงบางอ้อไม่ใช่ถึงบางแค อ่า ปัจจุบันนี้เราทำเป็นเก่งทั้งที่อยู่อยู่แค่บางแค ที่อยู่อย่างนั้นแคคนนู้นแคคนนั้นอยู่แค่บางแคไม่ถึงบางอ้อ เข้าใจนะครับ อ่า อาแกดะ ต้องถึงบางอ้อ ต้องกินกับปัญญา เข้าใจนะครับ อ่า <coughs> อิลมูคุณจะเรียกเรียกไปถ้าเขาดูเนื้อของมันดูเนื้อไม่ไม่เนื้อไปทางไหน ถ้าเนื้อใช่อิลมูนั้นใช้ได้ ถ้าเนื้อไม่ใช่ใช้ไม่ได้อิลมูนั้น อ่าคุณจะเรียกสวยหรูแบบนี้ก็เรียกไปตะ อ่าชื่อใครก็เรียกได้จะตั้งแบบไหนก็ได้ตั้งให้สวยหรูยังไงก็ได้ แต่ศาสนาดูที่ข้อเท็จจริง ไม่ได้ดูแต่ชื่อ นะ ไม่ใช่ว่าพอเรียกว่าดอกเบี้ยฮารามพอเรียกเงินปันผลกลายเป็นฮาลาลใช่ไหม คุณจะเรียกแบบไหน ดูที่ข้อเท็จจริง อ่า มาแล้วผมมีตังเยอะมามาคนเดือดร้อนมามา ผมเอา สิบเปอร์เซ็นต์ พอ ต่อเดือน ไม่เอาไม่ว่านะ โตยีโตยีใช้ปล่อยดอกไม่ ผมไม่ใช่ปล่อยดอก ผมเอากำไรการค้าของผมนี่ อ่าเอากำไร เรียกกำไรเฉยถามว่าฮาลาลแล้ว ตามใจคุณจะเรียกอะไร ของฮารามก็เป็นฮารามอยู่ตรงนั้นแหละ เข้าใจนะครับ อ่าเหมือนกันน้ำเหล้า บางคนเรียก น้ำใจกล้าก็มี อ่าตอนไม่เมาขี้คลาด พอเมาแล้วแล้วพูดระหุระพัง บางคนเรียกน้ำเปลี่ยนนิสัยก็มี สารพัดชื่อ ชื่อคุณจะเรียกยังไงเรื่องของคุณแต่อัลลอฮ์ดูสิ่งที่เป็นจริงศาสนาฮุกกลมตามเนื้อผ้าตามความเป็นจริง คุณจะเรียกยังไงแล้วแต่คุณเรียกได้ทั้งนั้นนะมนุษย์ อ่า ท่านั้นอะไรที่มีข้อแตกต่าง เราก็ อย่าไปเหมารวม เว้นแต่เสียงนั้นมันรวมจริงๆเท่านั้นแหละต่อจะรวมแต่นี่มันแตกต่าง บิดอะห์ฮะซะนะห์ก็มีดอลาละห์ก็มีเราจะไปเหมารวมดอลาละห์หมดไม่ได้ ถามว่าทำไมล่ะ ไม่เช่นนั้นไซดินาอุมัรจะไม่กล่าวคำว่าฟาฮาซิฮีเนะมะตุลบิดอะห์ เห็นไหมครับ นี่คือบิดอะห์ที่ดีที่สุดอ่ามีด้วยในไซดินาลีนี่อ่าไซดินาอุมัรไม่ใช่ไซดินาลี มีด้วยอ่ะไซดินาอุมัรนี่กล่าวพันนี้เอ๊ะไซดินาอุมัรลงนรกก่อน กล้าพูดไหมล่ะไซดินาอุมัรลงนรก ไม่กล้าแน่นอน ทางที่ไซดินาอุมัรพูดจริงนะ ในซอฮีห์บุคอรีก็มีคำพูดไซดินาอุมัรพูดอย่างนี้ ในมุสลิมก็มีในติรมิซีก็มี อ่า นั่นแหละเลยในกิตาบมาซาฮิบุลอาร์บะอะห์มาใส่เป็นหลักฐาน ใส่คำว่ารอวาฮุชชัยคอนีเลย อ่าไซดินาอุมัรกล่าวว่าฟาฮาซิฮีเนะมะตุลบิดอะห์นี่คือบิดอะห์ที่ดีที่สุด ทีนี้จากที่เราเหมาหมดบิดอะห์ดอลาละห์หมดทีนี้อ่าทำเพื่อทีนี้ไซดินาอุมัรว่าอย่างไงทำเพื่อทีนี้ ฉะนั้นอย่ารีบ เรื่องศาสนาเป็นเรื่องละเอียดอ่อน อย่ามาหยาบกับศาสนาเหมือนขี้เหมือนขี้ช้างนะ อ่า ให้ขี้ช้างหยาบพอแต่ศาสนาต้องละเอียด เข้าใจนะ อืม